we <laughs> ดินละข้าวตัวเองก็ต้องกินสิเออได้ไหมไ้ไชวนมากินข้าวไม่กินหรอกินหรอกอีสัตว์พรกูจะกินข้าวอีสัตว์ตั้งใจตั้งใจกินตั้งใจกินความเป็นไอ้โทษอยู่ไหนเนี่ยหยิบจานขึ้นมาหน่อยตักใส่ตอนแบบนี้จานขึ้นมาความไม่ oh <laughs>